สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลล่าสุดของดัชนีอุตสาหกรรม Dow Jones หรือ DJI กันนะคะ ข้อมูลที่เราได้มานี่จาก CNBC ค่ะ ณ เวลาประมาณ 10โมง26 นาทีนะคะ เวลาตะวันออก วันที่ 30 พฤษภาคม 2025 ตัวเลขล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 42,252.36 ค่ะ ก็คือบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ 36.63 จุด ปริมาณการซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ 114.5 ล้านหุ้น ตัวเลขที่น่าสนใจวันนี้ก็จะมีราคาสูงสุดของวันที่ 42,274.98 แล้วก็ต่ำสุดที่ 42,049.61 นะคะ ก็ปิดใกล้ๆกับวันก่อนหน้าที่ 42,215.73 ค่ะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเราลองมองภาพกว้างขึ้นหน่อยแบบ 52 สัปดาห์นะครับ ดัชนีเคยขึ้นไปสูงสุดถึง 45,073.63 เลยนะ อันนั้นเมื่อ 4 ธันวาคม 2024 ครับ ปีที่แล้ว แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยลงไปที่ 36,611.78 เมื่อ 7 เมษายน 2025 ที่ผ่านมานี่เอง จุดที่น่าสังเกตก็คือ ถึงแม้วันนี้จะดูเหมือนขยับขึ้นนิดหน่อยอย่างที่บอกไป แต่ถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ หรือที่เรียกว่า YTD นะครับ ดัชนีจริง ๆ แล้วยังติดลบอยู่นะครับ ลบ 0.69%แต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วทั้งปีนะครับ one year percent change เนี่ย อันนี้ยังบวกอยู่เยอะครับ บวกถึง 10.86%
โอเคค่ะ คือตัวเลขมันก็ดูทรงๆนะคะวันนี้ แต่พอไปดูข่าวประกอบจาก CNBC เนี่ย มันมีประเด็นที่น่าสนใจเหมือนจะขัดขัดกันนิดหน่อยด้วยนะคะ อย่างเช่นข่าวที่บอกว่าเดือนนี้ตลาดฟื้นตัวก็จริง แต่ก็มีคำเตือนออกมานะว่าแบบนักลงทุนอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ว แล้วก็ยังมีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องภาษีศุลกากรเข้ามาอีก ทั้งเรื่องความแน่นอนของภาษีตอบโต้ หรือความสับสนทางกฎหมายอะไรแบบนี้ แล้วก็มีผลกระทบต่อตลาดเอเชียแปซิฟิกด้วย หลังจากศาลสหรัฐกลับมาใช้ภาษีเดิมสมัยทรัมป์
ประเด็นเรื่องภาษีเนี่ยดูเหมือนจะเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับในช่วงนี้ คือการที่ตลาดมันมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายการค้าเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้โดยตรงเลย ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าวที่ว่านักลงทุนอาจจะยังมีความกังวลอยู่ลึกๆนะครับ แม้ว่าภาพรวมตลาดจะดูเหมือนฟื้นตัวมาบ้างแล้วก็ตาม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อมูลจากพันธมิตรอย่าง TipRanks นะครับ ที่เขาพูดถึงการจับตาข้อมูลเงินเฟ้อสำคัญสำคัญที่กำลังจะออกมา แล้วก็ผลกระทบจากความกังวลเรื่องผลตอบแทนพันธบัตรที่สูงขึ้น
อ๋อ เรื่อง bond yield ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือแม้กระทั่งผลประกอบการของบริษัทใหญ่ ๆ ที่เคยส่งผลต่อตลาดมาก่อนหน้านี้ ทั้งหมดนี้เลยครับ มันเป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องเอามาพิจารณาประกอบกันหมดเลย